สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถเบนซ์เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง YOKOHAMA รุ่น E เจ็ดสิบ นะคะ ลูกค้าไซส์ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุกหนึ่งหมื่นโล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่จะเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรถ benz S หนึ่งสองสี่ VAN นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ